สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำฟังก์ชันของตัวเครื่องวิทยุสื่อสารที่เราควรรู้นะครับในส่วนของฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามันน่าจะจำเป็นแล้วก็สำคัญในการใช้งานเครื่องวิทยุสื่อสาร แล้วก็ มีส่วนช่วยในให้เครื่องวิทยุสื่อสารของเราเนี่ยมีอายุที่ใช้งานนานมากขึ้นนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเครื่องวิทยุสื่อสารที่มันเสียเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคส่งนะครับเรามาดูกันนะครับว่าฟังก์ชันนี้มันช่วยอะไรได้นะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับลูกค้ากดฟังก์ชันแล้วกด F นะ ปึ๊บแล้วไปที่ TOT นะครับ มันจะมีแทบทุกตัวเลยนะครับ ฟังก์ชัน TOT ของวิทยุสื่อสารเนี่ยมันช่วยอะไรนะครับ สมมติว่าตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ 30 วินาทีนะครับ ทีนี้มันช่วยในกรณีที่ว่าบางทีเนี่ยเราพกที่เอวใช่ไหมครับ หรือบางคนเอาไปวางไว้ที่เบาะรถยนต์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วเราไปนั่งทับนะครับ เกิดว่า PTT เนี่ยมันไปโดนตรงนี้นะครับ มันกดส่งอัตโนมัติ มันไม่ใช่อัตโนมัติครับ มันไปโดน PTT นะครับ ไปนั่งทับหรือไปกดกับอะไรสักอย่างนะครับ มันจะเป็นสีแดงปึ๊ดอย่างนี้เลยนี่ครับ อยู่อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอย้ายช่องก่อน
0 0 1
นะครับ มันไปกดอย่างนี้เลยนะครับ คือกดอย่างเงี้ยตลอดเลยนะครับ แล้วไม่หยุดนะครับ เพราะว่าเราไปนั่งทับมัน หรืออาจจะไปโดนกดอะไรที่เป็น ที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ แล้วทีนี้มันทำให้สัญญาณออกอากาศไปแบบแช่ยาวตลอดเลย มันทำให้ PA ของเครื่องวิทยุสื่อสารเนี่ยล้านะครับ ล้าแล้วก็ทำให้กำลังส่งมันตก นะครับ เพราะว่ามันกดยาวนานบางทีคนนั่งสมมติว่าเรานั่งครึ่งชั่วโมงก็คือ30นาทีเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งละแบตเตอรี่เนี่ยมีโอกาสที่จะเสื่อม ไปด้วย 2 ภาคส่งมีโอกาสที่จะล้าแล้วกำลังส่งตกนะครับ เพราะว่าเรากด PT นานเกินนะเพราะฉะนั้นนะครับ TOT เนี่ยจะช่วยเราได้นะครับ TOT เราตั้งไว้ 30 วินะครับสมมติว่าตัวนี้ผมตั้งไว้ 30 วินะ เดี๋ยวผมตั้งไว้ 30 วินะครับ นี่ตัวนี้นะผมตั้งไว้ 30 วินะ ทีนี้เราเกิดว่าเราไปนั่งทับนะ ผมจะลองกดนะครับ ผมจะลองกดนะ ดูสังเกตที่ไฟสีแดงนะลูกค้า ไฟสีแดงดูที่จะเห็นไหมนะโอเคนะ ผมจะลองกดนะครับ นับนะครับ 30 วินาทีนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27เห็นไหมครับ หายไปแล้วเห็นไหม ผมอาจจะนับช้าไปนะ เห็นไหมหายไปแล้วเนี่ยขนาดค้างอยู่นะ ผมกดค้างไว้อยู่นะ ครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันช่วยให้เครื่องเราเนี่ยไม่พังนะครับเนี่ยสมมติว่าเรายังนั่งทับอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่เครื่องไม่ได้ส่งออกนะครับ เห็นไหมตัดไปอยู่ที่หน้าจอปกติ ไม่มีการส่งออกแล้วนะครับ ไฟแดงไม่ติดนะ ถึงเราจะกดค้างไว้อยู่นะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยเครื่องเราลดภาระลงไปทันทีเลย หลังจากครบ 30 วินะครับ นั่นคือสิ่งที่มันช่วยให้เครื่องวิทยุสื่อสารเราไม่พังง่ายนะครับบางทีเรากดค้างกดพูดยาวเกินไปนะครับโดยที่ลืมไปว่าเอ๊ะเราพูดนานเกินไปหรือเปล่านะครับ นานเกิน 30 วิเครื่องมันจะตัด เรารู้ตัวปุ๊บเราก็ปล่อยแล้วกดใหม่ได้นะครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหม นะครับเราปล่อยแล้วกดใหม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้วิทยุสื่อสารนะครับ อย่าไปกดนาน ถ้าเอาสัก10ที่สมควรนะก็คือประมาณ10 วินาทีถึง 15 วินาทีแล้วควรปล่อยแล้วกดใหม่ นะครับ เพื่อที่จะให้มันมีการผ่อนคลายนะครับในระบบแล้วก็ในวงจรของมันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัว เครื่องเนี่ย ถ้าเรากดไปนานๆปุ๊บเนี่ยรับรองแน่ๆนะครับ นี่เห็นไหม ผมจับแค่ตรงนี้เสาตัวนี้ร้อนจีเลยเพราะเสาตัวนี้มันแรงนะครับ เสาตัวนี้ นะครับเห็นไหม นี่คือวิธีการ ช่วยเหลือเครื่องนะครับ ช่วยมันเป็นฟังก์ชันที่ จำเป็นที่จะต้องตั้งจริง ๆ นะครับ แล้วผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยตั้ง 30 วินะครับ ตั้งไว้ 30 วิพอนะครับ อย่าไปตั้ง 60 วินาทีนะผมว่ามันนานเกินขนาด 30 วินี่ยังนานแล้วนะ ผมไปเจอเครื่องบางรุ่นเนี่ย ให้ฟังก์ชัน TOT ลงมา 15 วิได้เนี่ยผมว่าดีมากเลยนะฮะ มันมีนะมีหลายรุ่นอยู่เดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปให้แล้วกัน ว่ามีรุ่นไหนบ้างที่มันทำ TOT ลงมาได้แค่ 15 วิได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะ เพราะว่าหนึ่งละมันช่วยให้เครื่องเนี่ยไม่เสียไวนะครับ คือ 15 วิเนี่ยคือต้องปล่อยแล้วแหละ ไม่ได้ปล่อยมันตัดครับ นะครับ ไม่ปล่อยมันตัดนะ <laughs> ก็นี่แหละครับฟังก์ชันตัวนี้นะผมแนะนำเลยนะครับ เอามาแนะนำให้ทุกคนนะครับ ตั้งไว้นะครับ เพราะว่าบางคนกดไม่นานขนาดนี้หรอกนะครับ ส่วนใหญ่ผมเชื่อเลยว่ากดกันไม่นานขนาดนี้นะครับ แต่ที่กดนานๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุ เช่น ไปนั่งทับเครื่องนะครับ เอาแต่เครื่องเนี่ยไปวางไว้ที่รถ หรือบางคนต่อไม้นอกนะครับ ต่อไม้นอกแล้วไปวางในรถ ขึ้นรถปุ๊บก็กองมาเลยเงี้ยแล้วมันคีย์ PT เนี่ยมันไปโดนตรงขอบรถ ไปทับกับอันนู้นทับกับอันนี้มันก็เลยทำให้ตัวเครื่องวิทยุส่งออกเราไม่รู้ตัวนะครับ เราไม่รู้ตัวแล้วมันก็ไม่ตัดแล้วเครื่องเราเนี่ยก็พังนะครับ แล้วก็ภาคส่งเราก็จะเสียไปด้วยนะครับทำให้เครื่องเราส่งได้ระยะใกล้ลงใกล้ลงใกล้ลงจนส่งไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำนะครับท่านที่ใช้วิทยุสื่อสารอยู่นะครับ อย่าลืมไปตั้งฟังก์ชัน TOT กัน ครับผมสวัสดีครับ